วันนี้เป็นอีกวัน ที่ฉันมีความสุขมาก ภาพที่เขาจับมือฉัน ตอนดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน มันช่างงดงามและโรแมนติก ลมหนาวพัดเย็นต้นเนื้อ มันเย็นพอที่จะทำให้ตัวฉันนั้นสั่น เขารับรู้ได้ถึงความหนาวสั่นของฉันละมั้ง เลยเอื้อมมือเข้ามาโอบที่หัวไหล่ฉันเบาๆ ฉันหันไปสบตาเขา สิ่งที่เขาสื่อความหมายออกมา มันคือความรักที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจ เราไม่ต้องพูดอะไรกัน ไม่ทันตั้งตัว มือของเขาก็สัมผัสกับคางของฉันอย่างนุ่มนวล ฉันจ้องมองหน้าเขาเนิ่นนาน ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุน และฉันกับเขาก็ แลกลิ้น
ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย เขาว่า
ค่ะแม่ไม่ได้ล็อกประตู จะนอนแล้วค่ะแม่ ค่ะ จูบแรกของฉัน เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ฉันจะไม่ลืมเลือน ตอนหน้าก็แล้วสิแล้วสิ เวอร์ไปปะวะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อวดก่อน รูปโป๊ โอเคมาบ๊ายบาย เครื่องแม็ก